อ่ะเห็นมีคนถามหาพระสันนะครับอยากได้พระสันองค์เล็กๆแล้วก็ราคาเบาๆ หลักพันต้นๆนี่เลยครับมี รุ่นนี้เลยเป็นพระยุคต้นนะครับยุคต้นเลยพระสันนั่งไล่ยกนี่ อ่าพระสันนั่งไล่ยกนะครับแล้วเนื้อเก่าองค์นี้เก่า คือเก่าถึงยุคครับเป็นยุคต้นเลยปีสองพันห้าร้อยล่างลายนิ้วมือเป็นพานท่านทำเองนะ นี่ แล้วองค์เนี้ย มีเห็นมวลสารด้วยพวกสายเสพพวกแร่นะนี่เห็นไหมเป็นก้อนๆนะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นนะรุ่นนี้จะเนื้อละเอียดนะเนื้อจะละเอียดนะครับรุ่นนี้แต่เนี้ยมีเห็นมวลสารนะครับอืม ถือว่าสวยเลยเก่าองค์นี้จะออกอ่าสวยเก่าถึงยุค อ่ะนี่นะครับนี่ยุคต้นเลยนะปีสองพันห้าร้อยนะครับแบบนี้ไม่เจอบ่อยๆนะพี่ยุคต้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวนี้เริ่มหายากแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มหายากแล้วด้วยพิมพ์นี้นะเพราะว่ามีลงสื่อชัดเจนแล้วคนก็ต้องการบูชากันนะครับอ่ะ องค์นี้ครับผมแบ่งบูชาครับปกติแล้วพระสันเนี่ยผมจะแบ่งอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย องค์นี้แบ่งบูชาไวๆ เอาแค่ สองพันสามร้อย รวมส่งพอ มีองค์เดียวนะครับ สองพันสามร้อย รวมส่งก็ใครเพิ่งดูคลิปแรกนะครับฝากกดติดตามด้วยวันนี้สวัสดีครับ